สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยนะครับในรายการศึกษาสมุนไพรสไตล์ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลไปดูกันนะครับว่าวันนี้ลุงอ่ำจะพาไปดูต้นอะไร สำหรับวันนี้นะครับ ต้นที่ลุงอ่ำจะพาไปดูนั่นก็คือต้นหญ้าคา เรามาดูลักษณะเด่นของหญ้าคากันนะครับว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะลักษณะเด่นของหญ้าคานะครับถ้าดูที่ดอกนะครับโอ้โหจะเป็น ปุยขาวๆนะครับคล้ายๆสำลีแต่ถ้าดูที่ใบนะครับโอ้โหจะยาวมากนะครับรูปร่างเหมือนต้นตะไคร้ แต่ส่วนสำคัญนะครับที่ใช้ทำยานั้นก็คือดูที่รากนะครับรากของหญ้าคา จะเป็นข้อๆนะครับข้อๆเหมือนกับป้องอ้อยนะครับนี่คือลักษณะเด่นของหญ้าคาครับ เรามาดูสรรพคุณของรากหญ้าคากันนะครับตามตำรากล่าวไว้ว่า รากหญ้าคามีสรรพคุณขับปัสสาวะ แก้นิ่ว นะครับแก้ร้อนในกระหายน้ำได้เป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับนี่คือหญ้าคา สำหรับวันพุธนี้นะครับลุงอ่ำต้องลาไปก่อนพบกับลุงอ่ำได้ใหม่ในวันพุธหน้า สวัสดีครับ